สวัสดีครับ ผมเจรพัฒน์นะครับ ผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยสาขาวังสะพุงนะวันนี้เรามาอยู่ที่ สหกรณ์กองทุน สวนยางเอราวัณพัฒนาจำกัดนะครับ วันนี้ก็มาดูการดำเนินกิจกรรมของสหกรณ์นะครับ โดย แนวทางการดำเนินงานของสหกรณ์ที่เราได้พูดคุยกันเอาไว้สำหรับปีนี้แล้วก็ปีต่อๆไปในช่วงระยะเวลา 5 ปีเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรมหลักก็คือการรวบรวมยางนะครับ รวบรวมยางเนี่ยก็ทั้งสมาชิก แล้วก็ เกษตรกรที่มีสวนยางอยู่ที่นี่ใกล้เคียงรวมทั้งกลุ่มสมาชิกเครือข่ายนะครับ กลุ่มเครือข่ายที่เข้าร่วมกับทาง สหกรณ์เอราวัณด้วยเช่นกัน การรวบรวมยางเนี่ยก็จะเน้นหลักๆก็คือ ไปอยู่ รวบรวมแล้วก็ส่งอยู่สองเส้นทางนะครับ เส้นทางที่หนึ่งก็คือเรื่องของการนำเข้า แปรรูปเป็นยางแท่งผ่านโครงการของทางโครงการแปรรูปของทางเขตนะครับ โดยการนำยางที่รวบรวมเนี่ย เข้าแปรรูปจ้างแปรรูปที่โรงงานห้างนะครับ แล้วก็ทางอาจจะเป็นโรงงานของเอกชนที่ ได้เข้าร่วมกับโครงการของทางเขตนะครับ ส่วนอีกเส้นทางหนึ่งก็จะเป็นการรวบรวมยาง เข้าของ FSC โครงการ การจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืนนะครับ ตรงนั้นก็จะมีตอนเนี้ยสำหรับเส้นทางที่2เรามีสัญญาแล้ว ซึ่งได้ทำกับทางบริษัทเอกชนไว้ โดยการทั้งสองเส้นทางเนี่ย ก็จะเข้าสู่ของ ลักษณะของโครงการชะลอยางด้วย ที่ โดยต้องนำยางเนี่ยเข้ามา เก็บไว้ ในสถานที่เก็บของสหกรณ์ก่อนนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นยางส่วนหนึ่งที่เราจะรวบรวมไว้ก่อนที่จะเข้าโครงการแปรรูปต่อไป
ครับผมชื่อสงกรานต์สมนึกนะครับ เป็นประธานสหกรณ์กองทุนสวนยางเอราวัณพัฒนาจำกัดนะครับ คือสหกรณ์ของเรา แต่ก่อนก็มีคนไม่เยอะนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ ฝ่ายส่งเสริมหรือว่าทางกยทก็มาสนับสนุนทางสหกรณ์ของเรา ได้รวบรวม ยางพารานะครับ เพราะว่าตอนนี้ สมาชิกของเราก็มีอยู่ 200 กว่าท่านนะครับ ที่มารวบรวมมาขาย ส่วนสหกรณ์ของเรานะครับ ก็มา ตั้งมาก็ประมาณ 10 กว่าปีแล้วนะครับ สหกรณ์กองทุนสวนยาง ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2555 นะครับ ที่มาเป็นสหกรณ์ กองทุนสวนยางนะครับ คือจะมีการรวบรวม ยางพารานะครับ รวบรวมทางสมาชิก มารวบรวมยาง การซื้อการขายจะได้ต่อรอง กับพ่อค้าคนกลางนะครับ ถ้าเรา แยกกันขาย เขาก็จะราคาไม่ดีนะครับ ถ้าเรารวบรวมเป็นกลุ่มมาขายทางผู้มาซื้อก็จะราคาจะดีหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ คันชิตศรีแก้วครับ เป็นผู้จัดการสหกรณ์กองทุนสวนยางเอราวัณพัฒนานะครับ ที่ผ่านมาเรามีการรวบรวมผลผลิต ยางก้อนถ้วยนะครับ แล้วก็น้ำยาง เราเริ่มเข้าร่วมโครงการชะลอยางเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเรารวบรวมน้ำยางแล้วก็ยางก้อนถ้วย โดยที่ ทำเป็นมาตรฐานตามมาตรฐานเนี่ยนะครับ ทั้ง GAP ทั้งFSC นะครับ ที่ผ่านมา ในระหว่างการรวบรวมเนี่ยปัญหาที่สหกรณ์เจอคือยางของสมาชิกเนี่ย มีค่อนข้างเยอะ ทำให้การรวบรวมเนี่ย ไปจนถึงค่ำมืดหรือถึงเที่ยงคืน ต้อง ทั้งคนยกยางทั้งเจ้าหน้าที่ช่างยางเองเนี่ย ทำงาน ล่วงเวลาเป็นส่วนใหญ่ มันก็จะเกิดผลเสียก็คือ ในรอบถัดไปเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีใครอยากมาทำงานให้สหกรณ์เพราะว่า เราใช้งานหนักครับ นะฮะสิ่งที่เราอยากได้เลยก็คือทำอย่างไรเราจะ มีโน้ตฮาวมีเทคโนโลยีอย่างไรเนี่ยมาลดการทำงานของคนลงคือทำงานต่อเนื่อง เราเคยมีสถิติว่า ในช่วงเช้าภาคเช้าเนี่ยเราทำงานได้ 20 ตันต่อชั่วโมง นะครับในการส่งมอบ การรวบรวม ความเร็วในการรวบรวมแต่ในภาคบ่ายเนี่ย จะอยู่ที่ 40 ตันต่อ อยู่ที่ชั่วโมงละ 10 ตันหรือ 5 ตันเท่านั้น ซึ่งเมื่อเกิดจากความล้า ของคนของแรงงานนะครับ เราก็เลยอยากได้ รถ ยกซึ่ง สามารถจบงานได้ในเวลารวดเร็วไม่ต้อง ขึ้น2 ทอด 3 ทอดอย่างนี้นะครับ ในส่วนของการ ในแผนของปีถัดไปเนี่ย ปัจจุบันเราทำ ที่พักยางชั่วคราวในตามโครงการชะลอยางนะครับ ซึ่งก็อย่างที่ท่านเห็น มีอยู่2ห้องยางแยกเกรดกัน นะครับแยกชั้นคุณภาพกันอยู่ นะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือ ตามสภาพนะครับสูงไม่เยอะเก็บยางได้ไม่เยอะอันนี้ยางทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณ20 ตัน เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ปริมาณยางที่เข้าปริมาณยางที่ผ่านมาเนี่ยรอบละ120 ตัน ขึ้นนะครับ แต่สมาชิกเราเนี่ย มีกำลังการผลิตอยู่ที่340 ตันต่อเดือน ทุกเกรดทุกชั้นคุณภาพยาง รวมแล้วเนี่ยจะอยู่ที่340 ตันเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเข้าโครงการชะลอยางแล้วเนี่ยเราต้องการ ที่สำหรับเก็บยาง อย่างน้อยนี่ต้องเก็บยางได้อยู่ ไม่น้อยกว่า 300 ถึง 400 ตันต่อเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราอยากได้ในแผนของปีแรกเนี่ยปีแรกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการทำอย่างไร เร่งความเร็วในการให้บริการ ปีที่2เนี่ยทำอย่างไรถึงจะมีที่จัดเก็บ ถัดไปก็คือทำอย่างไรเมื่อมีที่จัดเก็บแล้วเนี่ยในการส่งมอบซึ่งจะต้องใช้ เครื่องชั่ง ในระดับของเครื่องชั่งรถบรรทุก 30-50 ตันเป็นต้นเนี่ยนะครับซึ่งมันจำเป็นจะต้องใช้ ตัวนี้เนี่ย นอกจาก เครื่องชั่งนี้เนี่ยเอามาชั่งในการส่งมอบรวมถึงอาจจะสามารถนำมาเพื่อลดเวลา ในการให้บริการสมาชิกโดยขึ้นชั่งที่เครื่องชั่งนี้เลยมาทั้งรถชั่งทั้งรถเลยอย่างนี้นะครับอาจจะลดเวลาลง ส่วนหนึ่ง